นี้ลูกค้าก็ออกรถฮาวาจากศูนย์ ก็ติดตั้งโช้คนะฮะรุ่นฟิตของ profender สวัสดีครับพบกับ Manitcentermax ครับวันนี้จะมาแนะนำโช้คอัพสำหรับรถไฟฟ้าฮาวาครับเป็นของ profender FITZ นะฮะนี่ profender ตัวนี้ทำโช้คสำหรับรถไฟฟ้าออกมาเยอะนะครับวันนี้ลูกค้าก็ออกรถฮาวาจากศูนย์ก็ติดตั้งโช้คนะฮะรุ่นฟิตของ profender ในด้านหน้าเนี่ยปรับได้อยู่ที่ 16 ระดับนะครับตัวนี้เป็น standard โหลดได้ 1.5 นิ้ว เป็น strut ปรับเกลียวนะฮะ ในโช้คเซตนี้เนี่ยมาพร้อมกับสปริงหน้า สปริงหลังไม่มีนะฮะ เซตนี้ 27,500เนี่ยจะมีโช้คหน้า 1 คู่ สปริงหน้า 1 คู่ แล้วก็โช้คหลัง 1 คู่เท่านั้นนะครับ ในส่วนสปริงหลังเนี่ยลูกค้าได้ซื้อแยกนะฮะ สั่งเพิ่มอีก 5,500 บาทนะครับ โอเค เดี๋ยวมาแนะนำคุณสมบัติของโช้ครุ่นนี้ว่าทำอะไรได้บ้าง ระดับแรกก็คือปรับสูงต่ำได้ 1.5 นิ้วนะครับ standard เตี้ย 1.5 นิ้ว ปรับความหนืดได้ 16 ระดับนะฮะ พร้อมกับสปริง ส่วนโช้คหลังเนี่ยปรับความหนืดได้ 16 ระดับเช่นเดียวกันนะครับ ก็ตัวกระบอกโช้คเนี่ย สไลด์เกลียวปรับสูงต่ำได้ เหตุผลที่ต้องมีเกลียวสไลด์สำหรับโช้คหลังเนี่ย เพราะตัวสปริงหลังของเขาเนี่ยปรับเตี้ยได้ด้วยนะครับ นี่ฮะสปริงเนี่ยใส่อย่างนี้ แล้วก็สามารถปรับเตี้ยจาก standard ก็คือความสูงเท่ากับโรงงาน และปรับลงอีก 1.5 นิ้ว เพราะฉะนั้นพอเราปรับตัวสปริงเตี้ยลงเนี่ย ตัวโช้คก็ต้องปรับให้สั้นลงเช่นเดียวกันนะครับ ไม่งั้นโช้คจะยันช่วงระยะชักก็จะได้ไม่เท่าเดิมนะครับ ปรับเตี้ยลงตามสปริงและปรับความหนืดตาม การขับขี่ ในเมืองก็อาจจะแค่เบอร์ 4 หรือเบอร์ 5 ต่างจังหวัดก็ประมาณเบอร์ 10 หรือ 12 นะครับ นี่เพราะฉะนั้นเนี่ยโช้คเซตนี้คุ้มค่ามาก เพราะว่าปรับ standard ได้เตี้ยได้ปรับความหนืดได้ทั้งหน้าและหลัง ละเอียดมากฮะสำหรับฟิตแล้วก็ราคาไม่แพงด้วยครับสำหรับลูกค้าท่านใดที่ออกรถไฟฟ้าไม่ว่าจะเป็นฮาวาวอย่างตัว ORA Good Cat หรือว่าจะเป็น BYD นะครับหรือจะเป็น Neta V Dolphin ที่เพิ่งออกมาใหม่หรือ Tesla เนี่ยเรามีโช้คสำหรับรถไฟฟ้าตรงทุกรุ่นเลยนะครับติดต่อมาที่ Manitcentermax ได้เลยครับ สอบถามเช็คราคาแล้วก็รายละเอียดนัดวันเข้ามาติดตั้งได้เลยขอบคุณมากครับ
Those comments, I'm way too numb, yeah. This way too dumb, yeah. I get those goosebumps every time. I need that Heimlich, throw that to the side, yeah. I get those goosebumps every time, yeah. When you're not around, when you throw that to the side, yeah. I get those goosebumps every time, yeah. 713 through the 281, yeah, I'm riding. Why they on me? Why they on me? I'm flying, sipping low key. I'm sipping low key and honest, rider, rider. I get those goosebumps every time, yeah. You come around, yeah. You ease my mind, you make everything feel fine. Worry about those comments, I'm way too numb, yeah. This way too dumb, yeah.
I get those goosebumps every time. I need that Heimlich, throw that to the side. I get those goosebumps every time, yeah. When you're not around, when you throw that to the side. When I'm pulling up right beside you, pop star Lil Mariah. When I